รายงาน ศิลปะโรโคโค เสนอ อาจารย์อัมพร ใจเด็ด จัดทำโดย นายปุณชรัสถ์ พลวัฒน์ รหัสนิสิต 58010776 คณะศิลปกรรมศาสตร์ ภาควิชาศิลปะการแสดง ชั้นปีที่2 มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ศิลปะโรโคโค ศิลปะโรโคโค หรือบางครั้งก็เรียกกันว่าศิลปะแบบหลุยส์ที่14 ศิลปะโรโคโคเริ่มพัฒนาจากศิลปะฝรั่งเศส และการตกแต่งภายในเมื่อคริสตศตวรรษที่ 18 ล้าสมัย แต่พอมาถึงกลางคริสตศตวรรษที่ 19 คำนี้ก็เป็นคำที่ยอมรับโดยทั่วไป นักประวัติศาสตร์ศิลปะถึงจะมีการถกเถียงกันถึงความสำคัญของศิลปะลักษณะนี้ โรโคโคก็ยังถือได้ว่าเป็นสมัยของศิลปะที่มีความสำคัญสมัยหนึ่งในประวัติศาสตร์ของตะวันตก ศิลปะโรโคโคเริ่มขึ้นจากศิลปะการตกแต่งและศิลปะการตกแต่งภายใน ในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 เมื่อปลายรัชสมัยการตกแต่งอย่างหรูหราแบบโรโคโคก็เริ่มเบาขึ้น มีเส้นโค้งมากขึ้น และลวดลายเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้น ลักษณะเช่นนี้จะเห็นได้ชัดจากผลงานของนิโคลัส พาลเนอร์ ระหว่างสมัยรีเจนต์ ชีวิตของราชสำนักก็เริ่มย้ายออกจากพระราชวังเวอร์ซาย โรโคโคเริ่มมีรากฐานมั่นคงขึ้น โดยเริ่มจากงานในวังหลวง แล้วขยายออกสู่งานสำหรับชนชั้นสูง ลักษณะอ่อนไหวและขี้เล่นของโรโคโคทำให้เหมาะกับการใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อของรัชสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 โดยแท้ ศิลปะโรโคโคแขนงต่างๆ แขนงแรกนะคะ เครื่องเรือนและเครื่องตกแต่ง องค์ประกอบของศิลปะโรโคโคจะไม่เน้นความสมดุล อันเป็นแนวคิดแบบใหม่ของศิลปะแบบยุโรป ซึ่งแตกต่างจากแนวคิดเดิมที่เน้นการวางองค์ประกอบที่จะต้องสมดุล การใช้ความไม่สมดุลเช่นนี้ทำให้เกิดความรู้สึกเรียกกันว่า คอนเซนเทรต ตัวอย่างของเรือนแบบโรโคโคเต็มตัวจะเห็นได้ว่า โต๊ะที่สร้างโดยช่างออกแบบชาวเยอรมันชื่อ เจ.เอ. ไซเซียน เมื่อราวคริสตศักราช 1730 โต๊ะทั้งตัวต้องแต่งด้วยลวดลายจนพรางลักษณะสถาปัตยกรรมเดิมหรือโครงเดิมของโต๊ะตัวนั้นจนมิดชิด จากการตกแต่งนั้นจะไม่เหลือแม้แต่พื้นโต๊ะ ลวดลายทั้งหมดจะผสมผสานกลืนไปกับวงโค้งของขานองสิงห์และลายหอยหรือใบไม้อย่างที่โรโคโคนิยม แขนงที่สอง การตกแต่งภายใน การตกแต่งห้องของโรโคโคจะเลิศเลอและจะต้องออกไปทางร่าเริง ทุกตารางนิ้วจะมีปูนปั้นเป็นรูปใบไม้ ไฟ ทรงหอย และก้อนเมฆห้อยระย้าไปทั้งห้อง เช่นเดียวกับเครื่องเรือนตกแต่งจะลบเลือนรูปทรงสถาปัตยกรรมเดิมออกหมด รวมทั้งขอบตกแต่งจากเพดานที่เคยเป็นที่นิยมกัน ด้วยการใช้รูปแกะสลักโดยใช้ปูนปั้น การตกแต่งแบบนี้จะเห็นได้จากงานของตระกูลการตกแต่งปูนที่เรียกกันว่าโรโคโคเวซูปูนที่วัดวี ประติมากรรม ผู้ที่ถือกันว่าเป็นประติมากรคนสำคัญของโรโคโคแบบฝรั่งเศส คือเอเตียน โมริส ฟาลโกเน่ ประติมากรรมของฟาโรเน่จะเป็นรูปปั้นกระเบื้องเล็กๆ แทนที่จะเป็นรูปแกะสลักหินอ่อนใหญ่โตอย่างสมัยบาโรก เป็นผู้อำนวยการโรงงานและกระเบื้องที่เซเวที่ประเทศฝรั่งเศส เครื่องที่ใช้ปั้นก็จะเป็นเรื่องรัก เรื่องสนุก และธรรมชาติ ประติมากรรมเอมีล ดูรอง ปั้นคิวปิดกำลังถูกลูกศรจากกระบองของเฮอร์คิวลิส รูปนี้คือหัวใจของศิลปะของโรโคโคที่แสดงปรัชญาพื้นฐานของโรโคโค คือเทพคิวปิดถูกแปลงเป็นเด็กน้อย กระบองกลายเป็นเครื่องมือแห่งความรัก คือลูกศร เหมือนกับการใช้ปูนแทนหินอ่อนในสมัยบาโรก ศิลปะคนอื่นจะกล่าวถึงก็มีบาโรก ประติมากรรมชิ้นสำคัญ ประติมากรรมชื่อปิเอตา ผลงานของมิเคลันเจโล แสดงคุณค่าด้านความงามขององค์ประกอบศิลป์ที่จัดไว้ในแนวกรอบของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นการจัดองค์ประกอบศิลป์ที่นิยมกันมากในผลงานศิลปะสมัยฟื้นฟูวิทยา นอกจากนั้นยังแสดงความงามของเส้นโค้งและพระเศียรของพระแม่ เรียกกันก้มพระพักตร์ลงกับแนวเส้นโค้ง พระวรกายพระองค์พระเยซูที่นอนพาดอยู่บนตักอย่างงดงาม ได้คุณค่าทางอารมณ์รู้สึกเป็นอย่างดี ทำให้มองเห็นถึงความรู้สึกของผู้เป็นแม่ที่มีความรักและความผูกพันต่อลูก รวมทั้งยังเป็นคุณค่าสาระด้านศาสนาอื่นอีกด้วย ด้านคีตกรรม ดนตรีแบบกาลองระหว่างสมัยบาโรกและคลาสสิกถือกันว่าเป็นดนตรีโรโคโค ดนตรีโรโคโคพัฒนามาจากดนตรีบาโรกโดยเฉพาะที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นดนตรีที่ไม่มีทางนาฏกรรม แต่จะนุ่มนวลอย่างงานของฌอง ฟิลิป ราโม และหลุยส์ โกส ดากอง ศิลปินสมัยโรโคโคคนแรกนะคะ เป็นจิตรกรชาวฝรั่งเศสของชนชั้นสูง อองตวน วันโตเป็นหนึ่งนักวาดภาพร่างยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของศิลปะยุโรปภาพวาด การดำเนินการสำหรับไซดาเป็นงานที่อองตวน วันโซได้รับความเป็นสมาชิกราชสถาบันศิลปะเต็มตัวในพุทธศักราช 2260 หรือคริสตศักราช 1717 มันสร้างชื่อเสียงให้เขาว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญของชนชั้นสูง และเป็นผู้บันทึกเหตุการณ์เศร้าโศกนาฏกรรมแปลกประหลาดในวันของเขา ไม่นานก่อนวันตายของเขา วันซัวพินัยกรรมทางศิลปะของเขา ป้ายร้านเจนซิง ซึ่งเป็นหนึ่งในภาพวาดชิ้นสุดท้ายของวันโน คนที่สองนะคะ จะเป็นนักเขียนประเภทแสดงให้เห็นถึงองค์ประกอบชีวิตของภาพเขียนแบบโรโคโค ชื่อฟรองซัวบูเช คำว่าโรโคโคในปัจจุบันหมายถึงสิ่งที่มีการตกแต่งประดับประดาด้วยเครื่องอลังการ วิจิตรพิสดารจนเกินงาม เป็นศิลปะตอนปลายสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาเชื่อมต่อกับศิลปะยุคใหม่ ศิลปะแบบบาโรกและโรโคโคเป็นลักษณะการจัดองค์ประกอบของศิลปะที่เน้นรายละเอียดส่วนย่อยอย่างฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะการใช้ส่วนโค้ง ส่วนเว้า งานจิตรกรรม และงานประติมากรรม ยังคงเน้นรูปร่างรูปทรงธรรมชาติ แต่ใช้สีรุนแรงขึ้น และจะเน้นการตกแต่งประดับประดอย จนทำให้นักวิจารณ์ศิลปะค่อนข้างเป็นศิลปะฟุ้งเฟ้อ และเป็นเพียงศิลปะสมัยเท่านั้น คำว่าโรโคโคเริ่มขึ้นใช้เป็นครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษเมื่อประมาณคริสตศักราช 1836 เป็นภาษาที่พูดความหมายคำว่าโบราณล้าสมัย แต่พอมาถึงกลางคริสตศักราชที่ 19 คำนี้ก็เป็นคำที่ยอมรับโดยทั่วไป นักประวัติศาสตร์ถึงจะมีการถกเถียงถึงความสำคัญของศิลปะโรโคโค ยังถือว่าเป็นศิลปะของศิลปะที่มีความสำคัญหนึ่งในประวัติศาสตร์ระดับโลกนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ